แมงมุมพิษกัดจู๋ ครั้งที่สอง5 เดือนให้หลัง คนงานก่อสร้างที่มีความสามารถพิเศษสุดๆ ในการดึงดูดแมงมุมพิษคนนี้ก็คือจอร์แดนวัย 21 ปี เมื่อวันที่ 27 กันยายน ขณะที่เขากำลังทำงานในสถานที่ก่อสร้างทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของซิดนีย์ จอร์แดนก็รู้สึกปวดถ่ายหนัก ตาคนนี้เคยถูกแมงมุมพิษกัดที่อวัยวะเพศขณะปลดทุกข์มาก่อน ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ประสบการณ์สยองครั้งที่แล้วทำให้เขากลายเป็นโรคระแวง เข้าใจได้เนาะ หลังจากที่ตรวจดูชักโครกเรียบร้อยแล้ว จอร์แดนก็นั่งลงทำธุระ ทว่าเขากลับรู้สึกถูกต่อยในสถานที่ที่แสนคุ้นเคยอีกแล้ว และเมื่อเขามองลงไปที่ระหว่างขา เขาก็เห็นขาเรียวยาวของน้องแมงมุมตามฟอร์ม ไม่มีใครรู้ว่าแมงมุมพันธุ์ไหนกัดเขา ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเป็นพันธุ์เรดแบ็กที่พิษของมันจะทำให้เกิดอาการปวด เหงื่อออก แล้วก็คลื่นไส้ เพื่อนร่วมงานของจอร์แดนรีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง คาดว่าเขาคงจะกลับมาทำงานได้ในเร็วๆนี้แหละ คุณคิดว่าทำไมน้องแมงมุมถึงชอบกัดจอร์แดนที่ใต้สะดือนะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ